คือตอนนี้ซื้อเนี่ยเป็นเขาเรียกมือซื้ออันดับต้นๆเลย13พิมพ์กล้าซื้อสนใจองค์นี้เลยครับนี่13พิมพ์แรกอันนี้คือพิมพ์พระคงเล็กนะฮะตรงนะ องค์นี้ไปก็จองนะ
อ๋อ
<laughs> แต่ว่า
พอดีผมคุยกับพี่พล
คือ ใช่ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยไปเองอย่าโกรธพี่นะคือนี่อยู่หน้าร้าน แล้วก็เจอกันทักทายกันแล้วพี่ขออนุญาตไปฉี่แล้วนี่เขาไปคุยกันอีท่าไหนก็ไม่นะนุช
ครับ ครับ
คือจริงๆพี่กะเก็บไว้กินคำสุดท้ายนะเนี้ย
ครับ
ถ้าลดให้แล้วพี่ขอราคานี้เลย
พี่ นะ
เฮ้ยนุชดู
โอเคพี่จบครับ
ฮะจบไหม
จบครับ
สวัสดีครับผมมาพบกับผมเฉินลังเทพนะครับและพี่
สวัสดีครับ
พลลังเทพครับและก็นี่ครับผมเดอะจอขอเดอะร็อกโชว์ FC นี่ ก็คือเดอะจอนะฮะ ก็วันนี้นะฮะนี่มาดูพระเครื่องนี่นะฮะในกล่องนี้นะครับ นี่ในชุดนี้นะฮะ เป็นของ ท่านนี้เลยครับผม คุณนุชบางกอกใหญ่และก็คือ น้องดิวบีบีครับผมนะฮะก็คือน้องทั้งสองท่านเนี่ยรู้จักผมเนี่ยมานานละหลายปีแล้ว
ครับพี่
นุชเนี่ยก็เป็นเขาเรียกเป็นมือต้นๆเลยนะตอนนี้เป็นมือวางอันดับต้นๆของสายปูโต๊ะชั่วโมงนี้เลยแล้วก็ได้ข่าวว่าเพิ่งเปิดร้านที่ SC
SC พี่ครับผม
นะ พี่ยังไม่เคยไป SC เลยเดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่จะเอากระเช้าไปให้นะนุชให้เลยดีกว่าวะ
ครับขอบมากครับพี่เฮ้ยเดี๋ยวไปให้ที่นู่นก็ได้พี่
เดี๋ยวให้ในนี้เลยดีกว่า ให้ที่นนเท่กว่าใช่ไหม
ครับเท่กว่า
ไปถูกเหรอ
ก็เดี๋ยวให้เดี๋ยวจอพาไป
เดี๋ยวเผื่อพี่ผ่านไปผมได้เชื่อพี่มั่งไง
นี่ ก็พอดีวันนี้เห็นน้องนุชกับน้องดิวบีบีเนี่ยเดินดุมๆอยู่แถวๆหน้าร้าน
ครับ
ก็เลยเจอก็เลยเรียกมาทักทายนะฮะเข้ามาจับนมเอ้ยไม่ใช่นะฮะ
ครับ
<laughs> เรียกเข้ามานั่งกินกาแฟแล้วก็ขอชมพระของ น้องนุชกับน้องบีเขานะฮะแต่ปรากฏว่ากำลังชมกันไปชมกันมากำลังจะขอซื้อเขาอยู่เขาดันมาน้องนุชเนี่ยเขาก็ตอนนี้เขามีความสนใจในเรื่อง13พิมพ์เนี่ยคือตอนนี้ซื้อเนี่ยเป็นเขาเรียกมือซื้ออันดับต้นๆเลย13พิมพ์กล้าซื้อราคาดีมาก พอดีมาเห็นหน้าตู้ยืนคุยกันหน้าตู้แล้วเขาก็นี่สนใจองค์นี้เลยครับนี่13พิมพ์แรกอันนี้คือพิมพ์พระคงเล็กนะฮะพร้อมตลับทองนะฮะก็คือนุชเนี่ยเขาก็ เหมือนกับว่าอ่ะอยากจะดูองค์นี้นะฮะเดี๋ยวให้นุชส่องหน่อย
ครับ
เดี๋ยวต้องเอาอันนี้ด้วย สั่นไปไหนแล้ววะ เดี๋ยว จอรบกวนไปหยิบอันนี้ให้หน่อยไอ้ฟิล์มเอ็กซเรย์หน้าตู้อ่ะ <laughs> ให้ดูก่อนคือองค์นี้จริงๆคือ
ไม่องค์เนี้ยจริงๆอ่ะที่ชอบอะพี่ผมชอบพระ basic
นี่
ผมจะซื้อพระ basic ที่ดูง่ายๆนะครับ
เดี๋ยวฟังน้องโน้ตพูดเลย
แบบหยิบขึ้นมาก็คือโพะเลยอ่ะ
แท้เลยเห็นคราบน้ำมนต์เห็นอะไรเงี้ย
แท้เลยไอเรื่องสวยก็คือถ้า drop หน่อยก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเห็นค่าเป็นคนที่แบบ basic ที่แบบหยิบขึ้นมาก็แท้เลยอย่างเงี้ยผมจะซื้อง่าย
แต่นุชนี่คือซื้อแล้วเขาประกันตัวเองทุกอย่างนะฮะ
ครับ
คือนี่นี่ดูอันนี้คือฟิล์มเอ็กซเรย์ครับลังเทพนี่มี ทุกอย่าง
ร้านนี้มีทุกอย่างครับพี่
มีให้ touch ด้วยนะฮะ
อย่างเงี้ย
คือซื้อพระรังเทพอะราคามันสูงแต่ว่าคือมันต้องจบอะมันต้องชัวร์ไม่ให้เสียชื่อแต่อันเนี้ยคือจริง
ครับพี่ ครับ
ๆ แล้วอะเอาตรงๆนะ องค์นี้ไปก็จองนะ
อ๋อ
<laughs> แต่ว่า
พอดีผมคุยกับพี่พล
คือ ใช่ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยไปเองอย่าโกรธพี่นะคือนี่อยู่หน้าร้าน แล้วก็เจอกันทักทายกัน แล้วพี่ขออนุญาตไปฉี่แล้วนี่เขาไปคุยกันอีท่าไหนก็ไม่รู้
ครับ ครับ
เรียบร้อย
นี
เรียบร้อย่
เขาไปเปิดบอกเฮ้ยองค์นี้ไปมันจองนะอันนี้มีปัญหาก็เคลียร์กับคุณท่านรัฐมนตรีการคลังพลหลังเทพแล้วกันนะ
ไม่กล้าหรอก
และสรุปราคายังไงครับพี่
ดูแล้วชอบหรือยัง
ชอบพี่
อันนี้แท้ไหมโน้ต
ก็นับหนึ่งเลยครับพี่
นับหนึ่งเลยนะ
ครับ
คือจริงๆเนี่ยยังไม่อยากขายอยากคือพี่รู้ว่ารอบของ13พิมพ์นูตกับพี่อะเซนส์เดียวกัน
ครับ ครับ
ในการเก็บพระแพงกว่านี้แน่นอน13พิมพ์เพราะอะไร
ใช่พี่
จำนวนการสร้างมันน้อยกว่าปิดตาแล้วก็
ครับ
มวลสาร
มวลสารอะไรเนี่ยแบบโอ้โหคือไม่ต้องเสกก็เข้มขลังแล้วเนี่ยดูพระของน้องนูตนะฮะเนี่ยนี่ขออนุญาตหยิบให้กล้องดูนะฮะนี่นูตนี่มือวาง13พิมพ์ต้นๆเลยนะแล้วขายไปนี้ก็มหาศาลนะนี่
ครับ ครับ
อันนี้พิมพ์อะไรครับน้องนูต
อันนี้จริงๆเขาเรียกพวกพิมพ์รัตนะครับเรือนแก้วชิมหลายหลายอย่างมีหลาย
ซุ้มชินราชใช่ไหม แล้วก็พิมพ์
อันนี้เป็นกลีบบัว
กีบบัวใหญ่แล้วก็อันนี้ก็
ครับ อันนี้เป็นนอกสายพี่
อ๋ออันนี้เนี่ยเดี๋ยวนอกสายหยิบผิดแล้วกู
อันนี้เป็นนอกสาย โอ้โหเจ็ดชั้นเจ็ดชั้นหูติ่งพี่
นึกว่า7 ชั้น อันนี้7ชั้นหูติ่งแต่อันนี้7ชั้น
ใช่ครับ
แช่น้ำมนต์หลวงปู่โต๊ะ
อันนี้ลองอันนี้พิมพ์อันดับสองเลยพี่
ก็คือเนี่ยน้องนุชเขาเข้ามาก็คือเข้ามาขอชมกันนะฮะแล้วก็
ก็มาถูกใจพาพี่เนี่ยแหละ
แต่ดันคือเราจะขอซื้อเขาก่อนเนี่ยแต่เขาดันมาจะมาขอซื้อเรา
องค์หนึ่ง ครับ
ก็คือองค์เนี้ย
ครับ
เปิดอย่าหาว่าแพงนะ
ครับ
พี่เฉินอธิบายก่อนว่าพระองค์นี้มันแบบทำไมได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไง
คือจริงๆพระองค์นี้นี่ก็ได้มาก็สักพักหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าเราก็เหมือนกับตอนนี้องค์นี้สวยสุดแต่มีอยู่องค์หนึ่งที่ว่าพี่เคยซื้อมาแล้วมีที่นุชซื้อไปพระคงองค์นั้นก็สวยนะคมๆองค์นั้นก็สวยแต่ว่าองค์นี้มันก็จะมีเสน่ห์ในรูปแบบเนี้ย
ครับ อืม อันนี้ผมชอบข้าวน้ำมนต์พี่
ใช่ข้ามน้ำมนต์มันกัก
องค์เนี้ย ครับ
ก็อย่างองค์นี้ก็คือพิมพ์ทรงเนี่ยมันติดคมชัดทุกอย่างเลยหน้ากลมนะหน้าไม่แบนแล้วก็หลังเหลืองอะไรอย่างเงี้ยคือข้ามน้ำมนต์มันเต็มแล้วก็โพเนี่ยเด้งทุกเม็ดเลยนะ
ครับ เบสิก ครับ
ก็ พี่เคลียร์ไก่ไปเองนะ เอางี้โน้ต
ครับพี่
ถ้าชอบซื้อแล้วกันแต่พี่เดี๋ยวองค์สุดท้ายแล้วพี่ขอ
พี่เอาเท่าไหร่อะครับ
สัก350,000แล้วกัน
พี่ลดให้ผมได้อะไร
ไหวไหม เอางี้นะนุช คือจริงๆพี่กะเก็บไว้กินคำสุดท้ายนะเนี้ย
ครับ
ถ้าลดให้แล้วพี่ขอราคานี้เลยได้ไหม
ครับ
เอาไป320,000
พี่ดูหน้าน้องบีมด้วย
เฮ้ย
300,000แล้วกันพี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนุชรู้จักจอเลยป่ะเนี่ย
พี่คนนี้สุดยอดจริงนะเนี่ย
เฮ้ยนุชดู
โอเคพี่จบครับจบครับ
ฮะจบไหม
จบดีกว่าพี่
320,000นะ
ครับ300,000พี่
เฮ้ยนี่ล้วงออกมานี่ เอามาให้กิน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แหม นี่จะลดก็ลดให้ได้นะเนี่ยนุชเดินบอกจบก่อน นี่มีบริการป้อนนะฮะนี่น้องบีนะฮะ
ขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวจอขอ The Rock โชว์น้องทั้งสองหน่อยขอท่า The Rock หน่อย นี่
จ้างคุ้มแล้วเดือน800,000เนี่ย
ที่เดือนละ800,000นะ ก็
โอ้ได้เยอะผมอย่างนี้นะผมก็เป็นแบบนี้ดีกว่าพี่
ใช่ <laughs> ก็จบไปที่เรียบร้อยนะฮะนี่นะฮะพิมพ์13พิมพ์แรกพิมพ์พระคงเล็กนะฮะนี่ฟิล์มเอ็กซเรย์นี่มีพร้อมนะซื้อพระร้านรังเทพนูตรู้เลยไหมว่านูตเนี่ยเป็นเซียนพระ ในไม่กี่คนนะที่สามารถซื้อรังเทพได้
ครับ ครับ
เพราะว่ารังเทพรู้อยู่แล้วว่าพระสวยแชมป์แต่ราคาเนี่ยก็โคตรแชมป์ด้วย
ครับพี่
ไอคนที่ซื้อได้เนี่ยนับคนได้เลยอย่างอ่ะ พวกกลุ่มพระพันเทพอย่างเงี้ยพวกไอ้ไปภูมิท็อปเนี่ยซื้อได้
ครับ
มีนูตมีน้องบีเนี่ยซื้อได้คือไม่
ครับ
balance แน่นอน
ครับ
นี่สองท่านนี้นี่ตัวจริงนะเขาไม่ได้ซื้อ เขาซื้อเซียนก็ได้ซื้อนักสะสมก็ได้ซื้อได้หมดนะแต่ก็
ใช่ครับพี่ ซื้อก็ต้องบอกว่าซื้อตั้งแต่ถูกยันแพงพี่
ใช่แต่นูตนี้น้องนูตเนี่ยเขาก็เป็น
ครับ
เหมือนตอนนี้พี่เก็บเริ่มเก็บ13พิมพ์อะเก็บตอนนั้นอะก็มีนูตเนี่ยนะที่เป็น
ครับ ครับ
คนเก็บด้วย
ครับ
เขาเป็นคนคิดอ่านคล้ายๆผมนะคือ พี่เห็นแล้วสไตล์การเก็บของนูต สมัยก่อนอะไรนะกระหนกข้างรอบยังไม่มานูตก็ซื้อกระหนกข้าง
ใช่ ใช่ครับ
แล้วจัมโบ้ตอนนั้นนูตเข้ามาตอนนั้นเล่นกันเท่าไหร่วะ7 7 8 6 7 หมื่นอย่างเงี้ย
เล่น ยังไม่ถึงหรอกพี่
นูตแม่งซื้อ8-9 หมื่น
ครับ
คือตอนนั้นคือแบบนูตจะซื้อทำทางไปก่อนเลยสไตล์การเก็บของนูตเนี่ยคล้ายๆผมคือเขาเก็บพระเขาซื้อไว้ก่อนอ่ะเขาไม่ได้รอว่าแม่งต้องขึ้นแล้วหรืออะไรแล้วแต่13พิมพ์เนี่ยนูตเนี่ยถือว่าแบบซื้อขายเยอะอ่ะ
ใช่ครับใช่พี่ ใช่ครับ แต่ผมว่าจริงๆแล้ว13พิมพ์มันสมควรแพงมาตั้งนานแล้วนะพี่
ใช่ใช่แต่ตอนนี้ก็แพงอย่างขาโต๊ะนี่ก็2
ครับ
ล้านกว่าถึง3 ล้านแล้วนะถ้าสวยจะจัดนะ
ใช่พี่ ใช่ครับ
ซึ่งสมัยก่อนขาโต๊ะตอนที่พวกเราเล่นกันยัง5-6 แสน6-7 แสนเองนะยุคสมัยนั้นนะ
ใช่ครับอยู่ประมาณ 700,000
แต่ตอนนี้คือเขาเรียกว่ารอบมาแล้ว
สวยๆ3 ล้านนะพี่ขายได้ครับ
ใช่ใช่ ก็อย่างที่บอกคือตอนนั้นอะไรนะ ปิดตาคนเล่นกันสายผูโต๊ะแล้วตอนหลังก็เล่นเหรียญ
ครับ
แล้วก็มา13พิมพ์เดี๋ยวพวกกิ่งพระชัยมันก็จะตามมามันก็จะหมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ยแต่ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณ
ใช่ครับ ครับพี่ขอบคุณมากครับ
น้องนูต เป็นอย่างสูงนะเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวพระ
บัญชีผมนะ
โอ้โห
ถ้าเวลาจะซื้อเขาอะพี่ต้องเป็นคนโอนนะ แต่เวลา
แต่เวลาโอนต้องโอนให้พี่
ตอนนี้ ใช่แต่นี้ไม่กลัวตอนนี้ไม่กลัวตรวจสอบยังไงผมก็ไม่โดนอ่ะ
ใช่ใช่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเลขบัญชีนะน้องนุช
ครับ
ก็เรียบร้อยนะฮะโอนเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ นี่นะฮะซื้อจริงนะฮะจบจริงครับผม ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณน้องนูต
ครับพี่ขอบคุณครับ
แล้วก็น้องบีเป็นอย่างสูงนะฮะที่ วันนี้กะว่าจะบวกกับนูตแต่นูตดันมาบวกเราแทนนะพี่พล
ใช่ครับ
เราจะบวกเขาเนี่ย
เนี่ยนี่ปกติได้ดูคอนเทนต์รังเทพกันบ้างป่ะเนี่ย
โหดูประจำพี่ก็เจอโห
จริงป่ะ เดี๋ยวจอนี่เป็นยังไงบ้างยังไงบ้าง
เจอพี่ ใช้ได้พี่พี่มีมือขวามืออย่างนี้สบายแล้วตัวตึงตัวตึงตัวตึง
อ่า ก็เอางี้
เอาพี่
พี
ตัวตึง่รังเทพ
ใช่พี่อยากจะถามนุชสักนิดนึงนะเป็นพอสังเขปเพราะว่าบาง
ครับ
น้องนุชบางกอกใหญ่เนี่ยเขาก็มีชื่อเสียงขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วแต่ในระดับคอนเทนต์เนี่ยเราอยากให้คนรู้จักอยากทราบว่านุชเนี่ย
ทำยัง ทำยัง
ยังไม่เคยถามอยากทราบว่านุชเนี่ย
ไม่ทำยังไม่เคยทำ
ทำไมถึงเข้ามาเล่นพระเครื่องได้ ช่วยบอก FC หน่อย
ทำไมอ่ะพี่ ก็ ตอนนั้นน่ะตอนนั้นไม่ได้
อ่ะพอแล้วนิดเดียวไง
คิดอะไรพี่คือไม่ได้คิดที่แบบจะสนใจพระไง
อ่า ตอนนั้น นุชทำงานอะไรอยู่ตอนนั้น
ผมเปิดร้านคอมพี่
เปิดร้านคอมอยู่
ครับคือพ่อผมมาสะสมพระแต่แกสะสมผิดทาง
อ๋อ อ๋อ
ก็เหมือนทำให้ผมอ่ะคืออยากรู้เฉยๆว่าทำไมพระองค์เนี้ย
อ่าอยากรู้ อ่า
ถามเขาบอกว่าแพง2-3 แสนอะไรเงี้ยแต่มีคนมาขาย30,000
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ผมก็เลยไปเปรียบเทียบกับทองไง
อืม อ่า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 
ถ้ามีทองบาทสมัยก่อนหมื่นบาทเนี้ยเขาจะมาขายป่า5,000ไหม
อ่า อ่านี่ฉลาดมากเลยเนี่ยนี่มีหลักการคิดอ่า
ผมก็เลยจังหวะว่ามีคู่เขยเล่นพระก็เลยเรียกมาดูอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
จังหวะเนี่ยผมก็เลยอยากที่จะเป็นเพื่อจะไม่ให้มีใครมาหลอกเขาได้
อ่า
เท่านั้นเองพี่
อืมอ๋อก็เลยเริ่มเข้า
มันก็เลยเป็นผมขึ้นมาทุกวันนี้
มาในวงการพระอ๋อ
ครับ ตอนนั้นน่าจะประมาณปี48ปี50ที่ผมเล่นนะ
นี่ไม่ธรรมดานะตอนนั้นยังอายุน้อยๆอยู่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนุช
ตอนนี้ผมจะ39แล้วพี่
เฮ้ยถามจริง
จริง
เฮ้ยแม่งนึกว่า30ต้นๆ
ครับ
เออ
ผมหน้าเด็กพี่
เออหน้าเด็กหน้าเด็ก
ครับแค่รุ่นเดียวกับน้องบีผมอะ
รุ่นเดียวกันอ๋อบีอายุเท่าไหร่แล้วน้องบี
รุ่นเดียวกัน
เข้ากันเอ้ย 3 3 3
อ๋อ
น้องบี
น้อง
33 ใช่ไหม
เนี่ยน้องบีเนี่ย3 ปีอายุขึ้นครั้งหนึ่ง
อ๋อ
พี่ถามเขาปีหน้าเขาจะ 33อีกปีหนึ่งก็จะขึ้น34
อ่า แล้วพี่ถามหน่อยน้องบีมาเล่นพระได้ยังไง
ก็
feel หน้าตาเขาไม่น่าเล่นพระเลยนะเออ
ได้เลยแหละ
น่าเล่นชี <laughs> อ่ะไหนลองบอก FC หน่อยทำไมมาเล่นพระ
เล่นพระตามน้าชายผม
อ๋อเล่นตามนะ
ตอนเด็กๆคืออยู่
อะไรใหม่ใหม่ใหม่
ตอนเด็กๆคืออยู่กับ ร้านพระมาตั้งแต่เด็กครับ
อ๋อมันซึมซับ
ใช่ครับแล้วก็คือ
ร้านน้าชายนี่คืออยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ตรงข้ามวัดประดู่ครับ
อ๋อ
หลานชายในพริกพี่
อ่า
ฮะ
ร้านดังอยู่หลังวัดประดูเลย
ใช่ครับ ที่ไฟไหม้ครับแล้ว
อ่า
ที่ร้านไม่ไหม้ใช่ครับก็คือเล่นตามน้าชาย
ไม่เป็นไรเลย โชคดี อืมเป็นอย่างนี้นี่เองก็ ตอนนี้ยังไม่อยู่ไหม
ยังไม่ดับเลยครับ
<laughs> ยังไม่ดับเลย
ยังไม่ดับครับ
<laughs> ก็เอางี้นะอ่ะเดี๋ยวขอไมค์นิดนึงพี่อยากจะถามอ่ะน้องน้องทั้งสองคนเนี่ยน้องนูตกับน้องบีเนี่ย
ครับ
รู้สึกยังไงกับลังเทพเห็นแล้วมันเป็นยังไงมันบ้าบอไหม
คือ
โอ้
อ่า
โหตอบให้ดีนะ
อ่า
คือถ้าจะถามว่ารู้สึกไงกับร้านพี่ร้านลัง
คุยให้ดี
อ่า
เทพนะผมบอกให้เลยนะ
อ่า
อยากกระทืบมากเลย
นี่ดูเดี๋ยวจอ <laughs> นี่ดู
ก็พูดง่ายๆคือขายพระแพงแต่จบ
<laughs> อ่า
แต่รับประกันความสวยแน่นอน
สวยแพงจบ
สวยแพงจบพี่
อ่า
ก็สมมุติถ้าอยากจะได้สวยแต่ถูกเนี่ยต้องไปหาเองต้องมีฝีมือ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
ครับแต่ถ้าอยากจะเก็บพระสวยๆแต่ว่าต้องสู้ราคาหน่อยอนาคตไม่แพ้มาที่นี่พี่
โอ้ยก็ขนาดว่านูตเนี่ยเป็นเซียนเดินสนามอะยังอดใจไม่ไหวกับองค์นี้ใช่ไหม
ครับ ครับ เออใช่พี่ใช่ผมอดใจไม่ไหวกับพี่หลายองค์แล้วที่ผมเช่าพี่
ใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่เวลานูตจะมาซื้อพี่พี่จะชอบพูดกับนูตว่ายังไง
ก็นู้นไม่ต้องเอาไปหรอก
อย่าซื้อเลย
อย่าซื้อเลย
<laughs> มันแพง
มันแพง
พี่จะพูดอย่างเงี้ยนูตเอาไปต่อเดี๋ยวมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่นูต
ใช่ ครับ ครับครับพี่แต่ก็ไม่เคยตายพี่
ใช่นูตเอาไปนูตก็ไม่เคยตายแต่พี่อะได้จากนูตไปพี่ก็ไม่เคยตายนะ
ใช่พี่ ครับพี่
ท่วมเลย <laughs>
แบ่งๆกันพี่ครับผม
แล้วน้องบีล่ะน้องบี เห็นลังเทพแล้วมันเป็นยังไง
ก็
The Touch นี่
ก็ดูแบบเฮฮาสนุกสนานดีครับแล้วก็พี่ๆเขาก็มีสีสันในวงการพระเครื่องครับ
<laughs> อ่า อ่า เวลามาที่ออฟฟิศพี่ก็จะได้มีอาหารตา
ใช่ครับก็ชอบมาก็ตรงนี้แหละครับ <laughs>
เข้ามา
จะไม่มากันคลิปต่อไปนะ
ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบพระคุณน้องนูตแล้วก็น้องบีเป็นอย่างสูงนะครับที่ว่ามาอุดหนุนพระเครื่องที่ร้านรังเทพของเรานะครับ
ครับ ครับครับ
ก็ในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดดูโฆษณาเป็นกำลังใจให้กลุ่มรังเทพของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมเฉินรังเทพธนรนนีคันคังพลรังเทพ
ครับสวัสดีครับ
น้องดิวบีบี
ครับ
แล้วก็น้องนุชบางกอกใหญ่ครับผม
ครับ
แล้วก็เดอะจอขอเดอะร็อกก่อนจากนะ นี่ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เย้